คอกขังแมว ไม่เอาลูกไม่เอา ขึ้นมาทำไม อ้าย เชิญลงไปข้างล่างเลย มาอะไรอ่ะลูก หืม ทำอะไรกัน จุกกู งงแงงงงแงง ขึ้นมาทำไมเนี่ย หืม ไปไหน เจ๊